เฮ้ยเฮ้ยพวกแกสิ่งที่อยากลองมาทั้งชีวิต เหมือนยกป้าแก่ๆจากอยุธยามาทำอาหารให้กินที่เวียงจันทน์เลยในที่สุดเราก็มีร้านอาหารรสชาติแบบชาววังไทยแท้ๆมาเปิดแล้วเว้ยไทยยังหากินโคตรยากเลยเอาจริงอยากกินอาหารรสชาติวังมาตลอดชีวิตลองครั้งแรกที่สปปลาวร้านก็คือใจกลางเมืองเข้ามาในซอยที่
ในที่ ที่ คือใน นี่เป็นคนที่ แต่ได้มา ร้าน
10 แล้วก็ขับตรงไปนิดร้านจะอยู่ทางขวามือแล้วพวกแกสังเกตความอลังการของการตกแต่งร้านว่าไปกินข้าวอยู่อยุธยาอะไรเบอร์นั้นอื่นเขาขอถ่ายรูปไปอวดเพื่อนทางเข้ามันก็อลังแล้วอะแกดูบรรยากาศด้านในแนะนำมาถ่ายรูปนะเดี๋ยวเขาหาว่าแบบเราไม่เคยกินอาหารรสชาติชาววังแท้ๆทั้งขนมไทยต่างๆการันตีได้เลยว่ารสชาติไม่เหมือนที่พวกแกเคยกินมาแน่นอนสงสัยกันใช่ไหมว่ารสชาติอาหารชาววังจริงๆในไทยจากชาวบ้านยังไงแนะนำให้มาลองเลยร้านเนี้ยแกงเขียวหวานคู่กันกับขนมจีนแบบนี้คือในไทยยังหากินโคตรยากนะบอกเลยมัสมั่นไก่ดูพวกแกดูความฉ่ำดิตอนดึกคือเศร้าแน่นอนบอกเลยอีกอย่างเมนูมีโคตรเยอะคือตัดคลิปไปกลืนน้ำลายไปว่าจะเป็นเนี่ยผัดไทยแท้ๆพะแนงพวกแกคือแบบอร่อยอร่อยจนแบบแสงออกปาก
นึง เหมือนแบบ ก่อน พวกแก แล้วว่า เอิญ ของไทย ต่าง แล้วพวกแกสง ไทยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวก กิน รสชาติแบบ ทั้งพวกแบบ แก เห็นตอน ที่นี่อีก ตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าจะ เรานี่ มัน คู่
กับขนมจีนที่เขากำลังฮิตในตอนนี้ผักบอกเลย
ตามเนี้ย ไม่ต้อง
เชื่อเราแต่ดูจากความเกลี้ยงของจานได้ถึงข้าวกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่สำนวนไทยก็คืออร่อยมากคือสำหรับเรารสชาติมันคือที่สุดแล้วอะ
แล้วนี่ ตาม แก แล้วยังเป็นร้าน
ผู้ใหญ่นักทูตมาร้านนี้กันนะเว้ยเป็นร้านที่พวกแกควรต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโซนยุโรปอะไรแบบนี้มาเที่ยวลาวมากินร้านนี้เลย
เขา เราว่า จาก ข่าว